สวัสดีครับผม 7sinix นะครับ พอดีได้หมวกของเพื่อนมารีวิว1ใบนะครับ เพื่อนจัดของแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับรอบนี้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหูฟังแอมนะครับของ FMA ต่อมาก็จะเป็นงานสำเนาแบตเตอรี่ Power p e l Concept นะครับ ส่วนตอนนี้เป็นไฟฉายโชว์ไฟ M340 นะครับ เป็นของยี่ห้อ Zotac ครับตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นไฟฉายเหมือนกันแต่ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ แต่เป็นไฟฉายที่เอาไว้ดูแผนที่ประมาณนั้นละมั้งครับ เป็นไฟฉายสีแดงสีขาวได้อะแดปเตอร์หูฟังนะครับ สติ๊กเกอร์สำหรับติดหูฟังนะครับผมลายมาติแคนส่วนก็จะเป็นไฟ strobe light นะครับของวัตสัน อันนี้ก็จะเป็นหูฟังเจลนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มติดหูฟังเจลเป็นอันแรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องแงะของเก่าออกก่อน ค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงในการแกะออกมานะฮะติดออกมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะนุ่มๆใส่แล้วไม่เจ็บหูนะฮะ ต่อไปผมก็จะทำการติดสติกเกอร์นะครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมสวยมาก ขั้นตอนต่อไปผมก็ทำการเปลี่ยนอะแดปเตอร์นะครับ ให้เป็นสำหรับหูฟัง เอ้ย ไม่ใช่หูฟัง ไอ้บ้า เอ้ย หมวกทีมวินดี้ทรง X-Field นะครับหลังจากปั้มกับมันเมื่อสักครู่ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นผมก็ทำการติดตั้งไฟฉายนะครับผม ลงไปทางฝั่งด้านซ้ายของหมวกนะฮะ โอเค พับขึ้นมาครับ สวยงามนะฮะ ต่อไปผมก็จะทำการติดตั้งหูฟังนะครับ เข้าไปที่หมวกตัวอะแดปเตอร์กับรางหมวกเนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างหลวมไปนิดนึงนะครับ เพื่อนๆลองถ้าเพื่อนๆมีรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ลองใช้เทปกาวติดดูสักชั้นก็ได้ครับ อุ้ยลื่น เอาใหม่ โอเค เอาเวรกรรม ใส่ผิดด้าน โอ้ เอาใหม่นะครับ ใส่เข้าไปใหม่ โอเค ลองพับลองขยับดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ต่อไปก็จะติดเทป ตีนนกแกครับที่เขาให้มาในกล่องของหูฟังครับ เพื่อใช้ในการเก็บสายหูฟังที่มันยาวๆนี่ฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ติดไฟสปอตไลท์เข้าไปนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นไฟฉายอีกข้างหนึ่งครับเสียบเข้าไป อ๋อติดนะครับต้องไขน็อตออกก่อนนะฮะ โอเค ต่อไปก็ขันล็อกนะครับ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอ้ เพื่อนๆรู้ไหมครับตอนนี้ผมหาอะไรครับผมหารูเสียบไมโครโฟนนะครับซึ่งผมใส่ผิดทางนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ถอดใส่ใหม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ขันไมโครโฟนเข้าไปนะฮะ ทางฝั่งขวา หรือเพื่อนๆถนัดฝั่งซ้ายก็สามารถสลับไปใส่ฝั่งซ้ายก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีรูเสียบทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวาได้หมดเลย นะครับผม เป็นไงครับเสร็จเรียบร้อยครับสวยไหมครับเพื่อนๆทุกคน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับไปกันครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย